สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะให้เพื่อนๆชมการตรวจรังผึ้งนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการที่เราจะตรวจรังผึ้งอะค่ะ เราจะต้องอย่างแรกก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีชุดที่รัดกุมก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะตรวจรังผึ้งกัน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครมาชมกี่คนแล้วนะคะโอ้เข้ามา2คนแล้วนะคะ ช่วยแชร์ช่วยไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูอำพรจะมาตรวจรังผึ้งให้ดูนะคะ ว่ารังผึ้งที่ครูอำพร วางล่อไว้อะค่ะเขาเข้าแล้วแล้วก็มี น้ำหวานหรือยังอะนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่า จะดูว่าผึ้งรังนั้นเก็บน้ำหวานได้หรือยังตอนไหนนะคะ จริงๆแล้วการที่เราจะดูว่า ผึ้งรังนั้นเก็บน้ำหวานได้หรือไม่นะคะ จะต้องมาดูว่า ต้องไปเปิดดูในรังเลี้ยงได้เท่านั้นนะคะ ก็คือในรังล่อค่ะ เราต้องดูที่รวงผึ้งนะคะ ลักษณะของรวงผึ้งว่ารวงผึ้งเขามี ปิด หมดหรือยัง ก็คือเก็บน้ำหวานได้หมดหรือยังนะคะ ถ้าเขาเก็บได้ ถ้าเขาเก็บมาได้เยอะเขาก็จะปิดรวง เดี๋ยวจะให้ดู แต่ทีนี้ครูก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ารังนี้เขาปิดรวงเยอะหรือยังนะคะ เพียงแต่มาตรวจเฉยๆ ทีนี้ก่อนที่เพื่อนๆจะตรวจนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะตรวจ จะต้องเตรียม ใส่ชุดป้องกันซะก่อนนะคะ เพื่อนๆที่อยากรู้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูอำพรด้วยนะคะ จะได้มีความรู้ทั่วๆกันนะคะ ทีนี้วันนี้ครูอำพรอาจจะยังไม่ได้ตอบในหน้าไลฟ์นะคะ เดี๋ยวครูอำพรจะกลับไปตอบอีกทีนึงนะคะ เพื่อนๆถามคำถามมาได้เลยค่ะ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับผึ้งโพรงนะคะ เดี๋ยวจะให้มา ดูนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีอุปกรณ์หนึ่งก็คือถุงมือก่อนค่ะถ้าใครยังไม่มีถุงมือนะคะ จะต้องไปซื้อถุงมือมาก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ผึ้งเขาต่อยนะคะ ผึ้งโพรงโดยปกติอะค่ะ เขามีเหล็กในอะค่ะ ก็ยังไงเขาก็ต้องป้องกันตัวเขาพอเราเข้าใกล้อะค่ะเขาก็อาจจะต่อยเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวว่าผึ้งจะต่อยหรือกลัวแพ้ผึ้งเนี้ยค่ะ กลัวพิษผึ้งก็ต้องป้องกันก่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูอำพรด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของฟาร์มผึ้งพาครูอำพรที่ เราไลฟ์สดนะคะอาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามทำให้นะคะ ทีนี้ เมื่อกี้นอกจากถุงมือแล้วนะคะสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้เลยค่ะชุดป้องกันไม่ให้ผึ้งมันต่อยเราก็คือชุดตาข่ายนะคะในชุดตาข่ายเนี่ยค่ะมันจะมีหลายแบบแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกหาเลยนะคะหรือจะสั่งซื้อจากครูอำพรก็ได้นะคะของครูอำพรก็มีค่ะอันนี้เป็นชุดตาข่ายเต็มตัวนะคะแล้วก็ถุงมือแล้วก็นอกจากนั้นก็จะต้องมีถังควันที่สำคัญเลยนะคะคือถังควันนะคะ ถังควันนี้เป็นถังควันที่จะ ช่วยเพื่อนๆได้ก็คือช่วยให้ผึ้งเขามีความดุน้อยลงนะคะ พอเราเข้าใกล้นะคะเวลาเราเข้าใกล้เนี่ยเขา ผึ้งโดยปกติเขาจะดุอยู่แล้วนะคะเขาก็หวงรังของเขาเหมือนเราเนี่ยค่ะเจ้าบ้านแล้วมีผู้บุกรุกมาเขาก็ต้องหวงรังเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าใกล้รังผึ้งจะต้องเตรียมอุปกรณ์การแต่งกายให้เหมาะสมก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวครูอำพรจะอธิบายเกี่ยวกับ เวลาเราจะดูว่า ผึ้งรังไหน เก็บได้หรือยังมีเพื่อนบางคนที่ทำรังล่อผึ้งแล้วผึ้งเข้าแล้วหลายเดือนแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือยังนะคะ เพื่อนๆช่วยบอกด้วยนะคะว่าไลฟ์นี้ เสียงดังฟังชัดไหมภาพชัดไหมนะคะพอดีว่า ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่ในสวนของครูอำพรเองนะคะในสวนปาล์มฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะวันนี้จะแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการตรวจรังผึ้งนะคะ การตรวจรังผึ้งโพรงที่เราล่อไว้อะค่ะว่าถ้าเกิด ผึ้งเข้าแล้วเราจะเก็บน้ำหวานได้ตอนไหนนะคะมีคนเข้ามาชมแล้ว11คนค่ะช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะคะ12คนแล้วค่ะ นะคะเมื่อกี้พูดถึงการแต่งกายแล้วนะคะการแต่งกายที่จะสามารถที่จะ ตรวจรังผึ้งได้นะคะโดยเฉพาะมือใหม่เลยค่ะถ้าคนที่ชำนาญแล้วไม่เป็นไรค่ะเขาไม่กลัวผึ้งแล้วค่ะเหมือนครูอำพรบางทีอาจจะไม่ต้องใส่ชุดนี้ก็สามารถตรวจรังผึ้งได้แต่เพื่อนๆบางคนที่ยังไม่ถนัดนะคะหรือยังเป็นมือใหม่ยังกลัวอยู่กับผึ้งกล้ากลัวกลัวเพราะผึ้งมันมีพิษอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะหาชุดมาป้องกันนะคะหนึ่งก็คือตาข่ายกันผึ้งก่อนค่ะ มีเพื่อนๆถามมาว่าชันโรงเขาจะทำรังที่ต่ำหรือที่สูงเหรอครับจริงๆแล้วชันโรงอะค่ะเขาสามารถที่จะทำได้ทั้งนั้นนะคะจะต่ำจะสูงได้หมดแล้วแต่เขาเลยเขาชอบตรงไหนเพียงแต่ว่าที่ฟาร์มครูอำพรเป็นชันโรงที่เราบังคับอะค่ะ ที่เราบังคับเพราะฉะนั้นเราจะ เอามาจาก สมมุติเราไปเจอในธรรมชาติอะค่ะแล้วเราก็จะเอามาใส่ในรังเลี้ยงของเราเพราะฉะนั้นรังเลี้ยงของชันโรงเราจะวางที่ต่ำหรือที่สูงก็ได้มีข้อแม้อย่างเดียวเลยค่ะเพื่อนๆจะต้องวางให้ห่างจากศัตรูของเขาศัตรูของชันโรงก็คือ อึ่งอ่างที่ของฟาร์มครูอำพรที่เจอนะคะศัตรูของเขาก็มีอึ่งอ่างมีจิ้งเหลนเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องทำให้สูงหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วในฟาร์มอะค่ะมีทั้งที่ต่ำที่สูงเลยค่ะเพราะเนื่องจากว่าครูอำพรไม่มีเวลาที่จะมาทำให้มัน ยกสูงมากนักเพราะว่าในฟาร์มนะคะเป็นชันโรงที่เราพร้อมที่จะขายแล้วทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆแจ้งมาว่าพิจิตรชัดเจนครับโอเคขอบคุณค่ะภูเก็ตชัดเจนมากค่ะโอเคขอบคุณนะคะ คุณกนกชัยกับคุณวินัยอยู่ที่พิจิตรนะคะกนกชัยอยู่ภูเก็ตชัดเจนครับโอเคขอบคุณมากค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของครูอำพรในฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนหลายคนที่ซื้อเสน่ห์นางพญาไปแล้วนะคะซื้อเสน่ห์นางพญาไปแล้วแล้วก็ทาในรังล่อผึ้งโพรงแล้วผึ้งโพรงก็เข้าแล้วแต่ปัญหาว่าเมื่อไหร่จะเก็บน้ำหวานได้นะคะ วิธีการก็คือเพื่อนๆต้องตรวจดูในรังเท่านั้นถึงจะรู้นะคะ สังเกตจากข้างนอกอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะคะต้องสังเกตข้างในต้องเปิดรังเท่านั้นนะคะถึงจะแน่ใจได้ว่าเก็บได้หรือยังนะคะทีนี้เมื่อเราแต่งกายพร้อมแล้วนะคะแต่งกายพร้อมแล้วก็คือมีหมวกตาข่ายกันผึ้งแล้วมีถุงมือแล้วมีถังควันนะคะเดี๋ยวครูอำพรจะจุดถังควันแป๊บหนึ่งนะคะช่วงนี้เพื่อนๆก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยมีคำถามถามมาได้เลยค่ะเกี่ยวกับผึ้งโพรงหรือชันโรงนะคะได้หมดนะคะครูอำพรยินดีจะตอบคำถามให้ได้นะคะ อันไหนที่อาจจะต้องตอบยาวหน่อยก็เดี๋ยวครูอำพรจะไปตอบให้อีกทีนึงนะคะหลังจากไลฟ์เสร็จนะคะโอเคแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น ถังควันนะคะเป็นถังควันเราจะใช้เชื้อเพลิงมาจาก ใช้ กาบของ อะไรนะเขาเรียก ช่อของ ปาล์มก็ได้ค่ะช่อปาล์มที่มันช่อดอกของปาล์มที่เขาแทงทิ้งแล้วอะค่ะก็ได้ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวครูอำพรจะไปหยิบ ช่อดอกของปาล์มแบบนี้ค่ะจะเป็นเชื้อเพลิงได้ค่ะหรือใครไม่มีก็ใช้กระดาษก็ได้ค่ะหรือจะใช้กาบมะพร้าวก็ได้นะคะเป็นเชื้อเพลิงได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตอนที่เราจะจุดถังควันตอนนี้ครูอำพรจะจุดถังควันนะคะก่อนที่เราจะเปิดนะคะอันนี้ครูอำพรทำกับเขาทุกวันอยู่กับเขาทุกวันก็เลยชินนะคะเขาก็เลยเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะคะแต่เพื่อนๆที่มือใหม่ห้ามยืนใกล้ๆแบบนี้ก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่มีชุดหรือยังไม่เตรียมยังถังควันยังไม่จุดนะคะเพื่อนๆจะต้องพ่นควันให้เขาก่อนนะคะเพื่อที่จะสยบให้เขา ความดุน้อยลงอันนี้เช้าพอดีตอนเช้า 7 โมงกว่าๆนะคะอากาศกำลังดีเลยค่ะแสงกำลังดีมากนะคะเราก็จะสามารถที่จะมาตรวจรังผึ้งนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะให้ครูจุด ตั้งบนนี้ก็แล้วกันเพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูอำพรจะใช้ อันนี้เป็นของ ปาล์มนะคะช่อดอกของปาล์มที่เราไม่เอาแล้วมันเหี่ยวแล้ว แล้วเราก็จุดเลยค่ะอันนี้ถังควันนะคะที่ฟาร์มของครูอำพรก็มีขายนะคะเพื่อนๆที่จะซื้ออุปกรณ์ทั้งหลายนะคะมีขายทุกอย่างค่ะเกี่ยวกับอุปกรณ์การเลี้ยงผึ้งนะคะ พอเพื่อนๆใส่ไปแบบนี้แล้วนะคะ ก็เป่าเลยค่ะบีบตรงนี้เพื่อที่จะไปเพิ่มแรงลมให้เขาเนี่ยเราก็เป่าเลยค่ะ ไม่ต้องเป่าเยอะนะคะที่รังผึ้งเพราะเราต้องการแค่ให้เขาไม่ดุนะคะก็คือสยบความดุของเขาหน่อยก็คือเตือนให้เขารู้นั่นเองว่า เราจะเข้าใกล้เขาแล้วนะคะ ก็พ่นแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้ว11คนกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ12 คนแล้วค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูอำพรด้วยนะคะเดี๋ยวมีคำถามอะไรถามมาได้เลยค่ะเกี่ยวกับผึ้งเกี่ยวกับชันโรงเดี๋ยวครูอำพรจะตามไปตอบให้นะคะหรือใครจะถามเป็นการส่วนตัวในกล่องข้อความก็ได้ค่ะ ถามมาได้เลยค่ะบอกมาด้วยนะคะว่าชัดหรือไม่ชัดนะคะที่ไหนชัดหรือไม่ชัดยังไงนะคะ ภาพมันเป็นยังไงบ้างเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ นะคะ เพราะว่า พอเราจุดแล้วก็แบบนี้เลยค่ะอ้าวเรามันจะมีตัวตรงนี้ค่ะมีตัวยางที่สำหรับปั๊มมาค่ะพอเราปั๊มปุ๊บลมมันก็ออกมาถ้า มันจะดับหรือยังไงเราก็ เดี๋ยวจุดใหม่ได้เดี๋ยวครูอำพรไม่แน่ใจว่ามันจะดับหรือยังอะนะคะสงสัยจะดับไปแล้วเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ จุดใหม่อีกรอบ จุดใหม่นะคะ เดี๋ยวจุดให้ติดกระดาษก่อนจุดกระดาษได้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาช่อของ ปาล์มนะคะ ใส่ไป โอเค โอเคแล้วก็เป่าค่ะ ใส่ลมเข้าไปหน่อยหนึ่ง อันนี้นะคะเป็นถังควันนะคะเพื่อนๆจะต้องมีนะคะแต่ถ้าเป็นสมัยโบราณเขาก็จะใช้วิธีการเอากาบมะพร้าวหรือทางมะพร้าวนะคะเผานะคะแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เผาไฟไม่ได้เผานะคะ โอ้เกาหลีชัดเจนมากครับขอบคุณครับคนเคยฝันตอนนั้นคนง่วงนอนตอนนี้โอเคขอบคุณค่ะ มีเพื่อนที่อยู่ต่างชาติเยอะนะคะที่อยู่ต่างประเทศอะค่ะเป็นคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศอะค่ะแล้วติดตามเพจของครูอำพรนะคะ ก็ยินดีค่ะเผื่อเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ พอเราใส่ชุดแล้วมีถังควันแล้วก็ลุยได้เลยค่ะ เอาเลย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนอกจากถังควันนอกจากชุดก็คือแปรงแต่ครูอำพรไม่ได้ใช้แปรงหางม้าแบบเขานะคะครูอำพรใช้ของที่มีอยู่ก็คือเป็นแปรงพลาสติกธรรมดาเนี่ยค่ะครูอำพรไปซื้อมาตามร้านนะคะหรือเพื่อนๆคนไหนไม่มีอยากจะสั่งซื้อก็มีค่ะครูอำพรซื้อเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้ ในรังที่เราตั้งล่อไว้นะคะเดี๋ยวครูอำพรวาง เพราะเราไม่ต้องใช้เยอะเดี๋ยวใช้เยอะเดี๋ยวมันจะเวียนหัวสงสาร สิ่งแรกของการล่อนะคะล่อรังผึ้งนะคะล่อผึ้ง โอเคสวัสดีค่ะโสภา <laughs> คุณโสภาเคยมาที่ฟาร์มแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นรังล่อที่เราล่อไว้นะคะแล้วผึ้งก็เข้าแล้วด้วยโดยการตอนที่เราล่ออะค่ะเราก็จะต้องก่อนล่อเราก็จะต้องทาด้วยเสน่ห์นางพญาเอาไปลนไฟนะคะแล้วเราก็มาทาเพดานด้านบนเดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะเสร็จแล้วเราก็เอารังมาวางนะคะที่ขาตั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีกระเบื้องปิดหน่อยนึงเพราะว่า เผื่อ ความชื้นเวลาฝนตกหรือกันแดดให้เขาหน่อยกันแดดกันฝนให้เขาหน่อยประมาณว่าเราสร้างบ้านให้เขามาอยู่กับเราอะค่ะ ก่อนที่เราจะตรวจนะคะเราก็ต้องยกหลังคานี้ออก ยกหลังคานี้ออกก่อน แต่ตอนนี้ เหมือนกับว่าหลังคามันมีอะไรอยู่ เดี๋ยวนะคะ ครูอำพรขอดูก่อน อ๋อ เดี๋ยวจะให้ดูมันมีศัตรูของมันอยู่ด้วยหนึ่งตัว ก็คือจิ้งเหลนเยอะมากในฟาร์มของครูอำพรเดี๋ยวครูอำพรไล่มันก่อนเดี๋ยวจะตกใจ แต่ว่าโอ้ หักไปแล้ว เดี๋ยวนะคะ อันนี้ ชันโรงเขา มาแย่งฝาบนซะแล้ว ตอนนี้ผึ้งกำลัง เริ่มจะดุแล้วค่ะเพราะเมื่อกี้ครูอำพรไปงัดฝา กระเบื้องออกเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เราต้องช่วยด้วยอันนี้เลยค่ะ กำลัง ดุเลยค่ะถ้าแบบนี้เพราะเขาตกใจจริงๆไม่อยากให้เขาตกใจหรอกค่ะแต่พอดีว่า ชันโรงเขามา ทำรังบนฝาบนซะแล้วแล้วก็เอาชันหรือ ยางไม้อะค่ะ มาเกาะติดไว้กับกระเบื้องที่ครูอำพรวางไว้ ข้างบนก็กลายเป็นรังชันโรงไปซะแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะ ว่ารังที่เราล่ออันนี้ การตรวจรังนะคะเดี๋ยวครูอำพรจะขยับ ให้กล้องมันเห็นชัดๆหน่อยนึงนะคะอาจจะเวียนหัวนิดนึง โอเคเดี๋ยวจะดูข้างในนะคะ อันนี้ เดี๋ยวจะตะแคงให้ดูแต่เผอิญว่าจริงๆอยากจะเปิดให้ดูข้างในมาก เดี๋ยวนะคะช่วงที่เราตรวจเราก็สามารถที่จะวันไหนที่เรามาตรวจรังเลี้ยงนะคะเราก็ทำความสะอาดรังไปด้วยได้เลยนะคะ เราทำความสะอาดรังไปด้วยได้เลย ก็ใช้ อันนี้แหละค่ะเมื่อกี้ ปัดข้างล่าง พอข้างล่างเขาจะมี เศษขยะก็คืออาจจะเป็นพวก หยักใย ที่ ผึ้งเขาไอตัว แมลงมุมบางทีเขาอาจจะมาทำไว้นะคะศัตรูเขามีเยอะแต่ที่อันตรายที่สุดก็คือมดแดงกับ ตัวต่อนะคะถ้าเป็นอย่างอื่นก็เป็นเพื่อนกันได้ค่ะอยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่ได้รบกวนอะไรมากมาย เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะ ตรวจรังผึ้งแล้วเป็นแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆจะต้องมีชุดป้องกันก่อนนะคะถ้าไม่มีชุดป้องกันก็อันตรายหน่อยนึงค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะเดี๋ยวนะคะครูอำพรทำความสะอาดรังผึ้งก่อน ถ้าเพื่อนๆมีชุดป้องกันก็ไม่ต้องกลัวว่าผึ้งจะต่อยแต่ถามว่าต่อยบ้างไหมก็อาจจะต่อยบ้าง <laughs> เพราะโดยปกติเขาค่ะเขาก็พยายามที่จะป้องกันตัวของเขาเต็มที่นะคะเราก็พยายามที่จะลุกลานของเขาเหมือนกัน อันนี้เขาตกใจไปแล้วจะครูอำพรเมื่อกี้ครูอำพรจะเอาฝาลังเนี่ยออกไม่ใช่กับฝาลังกระเบื้องออกแต่ปรากฏว่ากระเบื้อง ชันโรงมาแย่งไปซะแล้วข้างบน เขามายาด้วยชันเสียหมดแล้ว เลยเอาออกไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะพยายามดูถ้าไม่งั้นก็ต้องยกให้ดูแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะยกดูข้างใน มันไม่ได้เลยชันโรงเขามาจัดการไปหมดแล้ว เขาอยากจะมาอยู่เป็นเพื่อนหมดแล้ว อันนี้ทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดข้างล่างนี่เดี๋ยวครูอำพรให้ดูนะคะ จะเอากล้องไปส่องให้ดูใน ข้างในนะคะว่าข้างในรังมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวให้ดูข้างในเลยค่ะซูมข้างในเลยค่ะ ว่าเพื่อนๆจะได้เห็นรังข้างในของผึ้งเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าตอนที่ผึ้งเขาอยู่นี่เลย เห็นไหมคะเห็นไหมคะในรังผึ้ง เวียนหัวหน่อยนึงแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวทำให้ ประมาณว่าเรามาอยู่ในรังผึ้งด้วยกันเลยค่ะ กำลังจะอยู่ในรังผึ้งด้วยกันเลยค่ะอันนี้มาดูรวงผึ้งนะคะ เพื่อนๆให้ดูรวงผึ้งนะคะว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างรังนี้ยังขนาดไม่โตนะคะ ขนาดของผึ้งยังไม่ใหญ่มากนะคะ รวงผึ้งที่เราเห็นนะคะขนาดยังไม่โตเพราะฉะนั้นก็ยังเก็บน้ำหวานไม่ได้นะคะและที่สำคัญเขายังปิดไม่หมดเดี๋ยวครูอำพรจะชี้ให้ดูว่า จะต้องปิดตรงไหน นะคะจะต้องปิดตรงไหน ที่ต้องปิดอะค่ะปิดตรงไหนเดี๋ยวครูอำพรให้ดู แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูอีกนะคะขอบคุณค่ะ